เทศบาล2วัดกลางทุมวาสนะครับ แล้วก็ที่พนัส ในโซเชียลไปดูได้เลยนะครับ ที่ในโลกก็อาจจะเป็นพนัสนิคมคือศิลปวัฒนธรรมที่ดีของเมืองพนัสนิคมนะครับพี่น้อง ในปัจจุบันที่เห็นเป็นเด็กเป็นเล็กนะครับ โดยโรงเรียนเทศบาล2วัดกลางทุมวาสในปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ทางเทศบาลเมืองพนัสนิคมได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพ การแข่งขันกีฬาเทศบาลและเมืองพัทยาในสมัยนั้น ซึ่งมีนายวิจัยอมราลิขิตนายกเทศมนตรีเมืองพนัสนิคมเป็นผู้บริหาร และก็ได้นำเสนอนะครับกิจกรรมต่างๆของท้องถิ่นที่ดีๆ และหาชมยาก นายสุพจน์คงทนนะครับคนใต้ ก็มาสอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล2วัดกลางทุมวาสได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้จัดการแสดง ต่างๆ คุณครูสุพจน์ก็ปรึกษาคณะ พวกเรานะครับ แล้วก็นำมาฝึกซ้อมให้กับเด็กๆ ได้เป็นการสืบทอดอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของเอ็งกอพนัสนิคม ตั้งแต่ปี 2532 นะครับ ก็ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมาก ทั่วประเทศสนใจ ให้การรับชม ต่อมาก็มีการไปแสดงในถิ่นที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสำคัญสำคัญได้รับรางวัลเกียรติยศอันสูงส่งมาประดับโรงเรียนอย่างสง่าภาคภูมิใจ ลักษณะของเอ็งกอพนัสนิคมนะครับ การเล่นเต้นเอ็งกอนะฮะ คนที่ถือธงเนี่ยถือธงนี่ธงจังหวัดช่วยสั่งชื่อเอี้ยแล้วแต่จะขนานนามเรียกผู้เล่นเป็นตัวแสดงชื่อว่าหลินชงนะครับ เจ้าพายุนะเป็นเจ้าพายุนะ นี่มีตัวเล่นนะครับหนวดดำหนวดแดง มีแค่นี้เอกลักษณ์หนวดดำหนวดแดง ก็จะเป็นผู้เล่น ที่มีชื่อเสียงเรียงนาม คนเล่นงูครับหลินชง หลินชงนี่เป็นครูฝึกทหารหลวงนะครับแต่ตอนรับราชการได้ถูกกลั่นแกล้งเลยหนีออกมาแล้วก็ไปรวมกับ ซกกังและคนอื่นๆที่เขาเลี้ยงชาติ นี่ตำนานคร่าวๆนะครับอยากรู้เดี๋ยวคุยกัน และเดี๋ยวจะทำตำนานให้กับโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในความเป็นจริงก็คือ100 กว่าปีนะครับพี่น้อง หนวดดำหนวดแดงนี่เป็นผู้กล้ามีความสามารถทุกคนมีความสามารถทุกคนนะครับ นี่คือท่าหลักของเอ็งกอพนัสนิคมนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนผมเด็กๆก็เรียกว่า ก๊อกเกี๊ยกนะครับก๊อกเกี๊ยกมีการสลับตีไม้นะครับ เอกลักษณ์ของเอ็งกอพนัสนิคมมีไม่มากครับ 1 มอม 2 สลับ 3 ก๊อกเกี๊ยกและ 4 งูขดนะฮะ มันจะมีชื่อเสียงเรียงนามของมันโดยเฉพาะ นี่เด็กนักเรียนนะครับตั้งแต่อนุบาล 3 ขึ้นไปถึงป.6 ครับ นี่คือท่าทางการเล่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการเล่นที่นำของเก่าแก่ดั้งเดิมมาพัฒนาจริงๆไม่มีการเปลี่ยนท่าทางนี่นะครับตาของเด็กน้อยนะครับคนโตก็มันเด็กน้อยก็สนุก ดูครับลีลาหนูยกไว้ลูก ลักษณะของเอ็งกอเมืองพนัสนิคมคือแขนขายกสูงเป็นเอกลักษณ์ครับ ดังๆหน่อยลูก นี่นะครับ อยากให้ดู อยากให้ชม นี่แหละครับดูไว้เลยครับคลิปทำไว้เลยนะครับว่านี่คือเอ็งกอพนัสนิคมครับ แห่งเดียวในประเทศไทยคือโรงเรียนเทศบาล2วัดกลางทุมวาส ไม่รับงานทั่วไปนะฮะไม่รับงานทั่วไปเพราะเด็กยังเรียนยังศึกษาถ้าหากไปทำกิจกรรมอย่างเดียวการศึกษาจบแน่เลยครับจบแบบไม่มีชั้นวรรณะเลย ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับเป็นระยะสั้นเหลือเกินเนาะ ระยะสั้นนะยังไม่หมดนะเดี๋ยวพักสัก ครับขออนุญาตนะฮะ ขณะนี้นะครับการเล่นเต้นเอ็งกอพนัสนิคมจากเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2วัดกลางตุมวาสนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล2ก็คือท่านวิรัตแดงยั่งยืนนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนเทศบาล2สำหรับผู้บริหารนะครับท่านปรีชากาญจนบัตรนะครับผู้ดูแลในส่วนของลานบ้านจีนและก็มีท่านวิจัยอมราลิขิต นายกเทศมนตรีเมืองพนัสนิคมนะครับเป็นประธานดำเนินการการจัดงานบุญกลางบ้านและเผยแพร่คริสตศึกษานะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงคารวะนะผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาท่านรองนายก ถือว่าเป็นการคารวะนะครับ เสมอหน่อยกองเสมอหน่อย เอาแขนขายกสูงหน่อยล โชว์ให้เต็มที่เลยลูก อีกนานกว่าเราจะได้เจอกิจกรรมอย่างนี้ เนี่ยครับดั้งเดิมวัฒนธรรมการเล่นเต้นเอ็งกอ ของเมืองพนัสนิคมนะครับ โดยเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2วัดกลางดุมวาสแล้วก็จะมีเด็กโตอยู่ 3-4 คน นะซึ่งเป็นศิษย์เก่า มานำร่องหรือว่านำทีมนำขบวนให้กับน้องๆเล็กๆขอบคุณนะครับขอบคุณท่านพิชัยอมราลิขิตนายกเทศมนตรีเมืองพนัสนิคมนะครับที่ ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมการเล่นเต้นเอ็งกอของเมืองพนัสนิคมนะครับซึ่งทางวัฒนธรรมได้สืบทราบแล้วโดยนักวิชาการว่าเป็นของดีที่นับวันจะสูญหายไป1 ใน 4ของภาคตะวันออกนะครับ ขอบคุณท่านรองวิชาครับที่ยังเห็นความสำคัญของเด็กๆเล็กๆในขณะที่ท่านมีหน้าที่เป็นรองนายกเทศมนตรีแล้วก็อยู่ด้านการศึกษาด้วยนะครับนั่นเป็นที่ ต้องสนใจกันอย่างดีเลยนะครับต่อไปนี้เราจะเห็นเอ็งกอที่มีคุณภาพ และดีขึ้นดีขึ้นต่อไปนะครับหลังจากที่ยุบหายไปเพราะว่าโควิดนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการแปรกระบวนนะครับ แถวอาจจะสั้นไปเพราะบริเวณมันน้อยนะครับดูบริเวณแล้วได้เท่านี้ จะเป็นการ เล่นเต้นสองวงนะเต้นสองวง ในวิทยายุทธก็เรียกว่าหมอบพยัคฆ์หมอบ ล่าเหยื่อนะครับมีท่ามีที่มีชื่อ พยัคฆ์หมอบล่อเหยื่อนะครับหมายถึงว่าจ้องจะกระยบกินเหยื่อกินเนื้อ เสียงดังๆหน่อยลูก ครับตรงนี้นะเห็นลักษณะครูฝึกบอกสัญญาณนะฮะเพราะว่าเป็นเด็กเพิ่งฝึกได้ประมาณตั้งอาทิตย์กว่าๆเอง นะจำเป็นต้องออกลีลาท่าสัญญาณให้เด็กรู้ว่าต่อไปจะเล่นแบบไหน นะครับท่านที่ทางคุณ พี่บอยนะก็จิตมาเกียรติ อันนี้นะในก็เรียกว่ากวนอิมจ้อไนนะฮะ กวนอิมจ้อไน ครับต่อไปท่านจะได้หลักสูตรนะได้ความเป็นมาของเอ็งกอ ตำนานเป็นมานะครับ และก็กิจกรรมของโรงเรียนเทศบาล2วัดกลางดุมวาส วิรัตแดงยั่งยืนนะครับท่านผอ.วิรัตแล้วก็ผู้ช่วย กำลังเข้าสู่วิชาการโดยจะหา ประวัติตำนานความเป็นมาให้ชัดเจนขึ้น เพราะเรื่องเอกอพนันนี่น่าเสียดายนะครับว่า ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ใช้วิธีเล่าสืบกันมาโดยผู้หลักผู้ใหญ่อย่างน้อย 80 ปี ถามความเป็นมา อะไร ลักษณะนะจะเป็นแขนขายกสูงนะมี speed ด้วยนะ มี low มี high มี medium ครบเลยนะ แล้วก็ลีลาท่าเต้นนั้นนำไปประกอบกีฬาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขย่งก้าวกระโดดนะครับ ดูนะลีลาทั้งแขนทั้งขานะครับ อาวุธก็คือน้ำหนัก กลอง ไม้นี่เป็นอาวุธนะครับเวลาสู้รบก็ไม้นี่ก็จะกลายเป็นไม้พองบ้างมีดสั้นบ้าง ส่วนกลองกับหวายมีความเข้าใจว่าเป็นดินระเบิดกับชนวนระเบิด ครับสมัยพอบุญชัยทิพยางกูลนะครับได้นำเสนอเป็นเรื่องของ เอ็งกอก่อสุขนะครับนะสืบสานตำนานเอ็งกอ แล้วก็ใช้โครงการเอ็งกอก่อสุขนะครับ ซึ่งมันจะให้สุขภาพ ทางด้านกำลังกายนะฮะแล้วก็จิตใจด้วย ได้เล่นในสิ่งที่เราอยากจะเล่น ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันก็คือการอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็ทางโรงเรียนก็ยังมีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม นะครับเป็นองค์ประกอบให้กับนักเรียน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ งูเล่นสวยหน่อยงูม้วนหน่อยม้วนม้วนหน่อย ดีมาก จริงๆคนเล่นงูนี่จะเหนื่อยที่สุดนะ เพราะว่าถ้า ดูอย่างนี้นะก็ดูว่าเล่นสบายแต่เวลาเดินกระบวนนะแห่กระบวนเนี่ย งูจะหนักที่สุดจะวิ่งหัวลงท้ายนะครับดูแถวตลอดเวลา เพราะนั้นคนเล่นงูนี่แข็งและก็เหนื่อยกว่าเพื่อนนะครับ ครับในปัจจุบันนะก็มีการพัฒนาเปลี่ยนรูปแบบโดยเฉพาะการแต่งกาย โรงเรียนเทศบาล2ยังอนุรักษ์การแต่งกาย นะครับ ชุดนี้นะถ้าจะเล่าตำนานก็คือท่าน พลตรีสิริโยธินนะครับ เป็นคนตัดให้แต่ไม่ใช่ชุดนี้หมายถึงรูปแบบนี้นะครับ ท่านมีงานทอดกฐินที่อำเภอพันทอง และท่านก็อยู่ในจุดของเอ็งกอ ท่านมีฐานะท่านเป็นเจ้าภาพกฐินก็เลยตัดชุดเอ็งกอให้นั่นแหละรูปธรรมที่นำมานะครับจนกระทั่งมาสู่ 2585 นะครับ ซึ่งเป็นการล้างป่าช้าครั้งแรก เพราะฉะนั้นตำนานเอ็งกอเมืองพนัสนิคมเนี่ย100 กว่าปีครับ100 กว่าปีแน่นอน ครับเสื้อผ้าอาภรณ์นี่ถือว่าเป็นของมงคลทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพันขา พันแข้งนะครับ สีเขียวเหลือง นะที่กำหนดมาเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอพนัสนิคมนะครับเขียวเหลืองนะฮะสีอำเภอนะครับ คือความร่มเย็นนะครับแล้วก็อารยธรรม ความสงบสุขนะเขียวเหลืองนะ เพราะฉะนั้นเมืองพนัสนิคมจะมีแต่ความสงบสุข แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเป็นอารยธรรมโบราณ เมืองพนัสนิคมเมืองโบราณนะครับ นี่คือการแปรรูปแบบนะฮะบอกว่า ได้สุขภาพตั้งแต่ปลายเท้ายันศีรษะยันหัว นะครับแล้วก็ภายในก็คือความจดจำ นะครับปราดมากเลยนะครับปราดจริงๆเอ็งกอพนัสนิคมครับ ธงอย่าต่ำธงอย่าต่ำ อันนี้เป็นการสลับนะอยู่ในตำนานของเอ็งกอพนัสนิคมครับคือมีหมอบท่านก็ดูไปแล้ว สลับท่านกำลังดูอยู่นะครับการเล่นแถวที่สำคัญคือหมอบสลับก๊อกเกียกและก็งูขด เดี๋ยวอาจารย์บอยหรือว่าคุณประกิตมาเจียว นะซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่ ชุดนี้เล่นปี34 35นะ ครับนี่คือเอ็งกอแท้นะเอ็งกอพนัสนิคมแท้นะครับท่านผู้ชมครับ ว่าวันแรกเราอาจจะได้เห็นหลายคณะนะครับ เอาเสียนตีไปเสียน ถวายเจ้าไปเลยลูก บุกเจ้าเหล่าเตี้ยนพอเลย นี่คือการก็เรียกว่าสอดไม้นะครับก๊อกเกียกสอดไม้นะครับ มีสเต็ปกระโดดนะสเต็ปปลายเท้า ลีลาการเล่นเท้าการกระโจนทะยานเข้าสู่เหมือนกับการต่อสู้นะเปรียบเสมือนเอาการต่อสู้มาประยุกต์เป็นการละเล่นครับ ถ้าเล่นเต้นเอ็งกอเนี่ยนะครับอาจารย์เม้งปอปลา อาจารย์วิโรจน์ซึ่งผมได้คุยก็บอกว่า คิดรูปแบบ แบบนี้มายังไงท่านบอกว่า เราคิดดูว่าเราทำอะไรและเราสำเร็จเราชนะ อย่างเช่นกีฬาเราไปเชียร์พอชนะพอได้เปรียบก็จะลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้น เนี่ยครับมานิดเดียวเองนะเดี๋ยวท่านผอ.วิรัตแดงยั่งยืนจะหามามากกว่านี้ครับในอนาคตนะ ตอนนี้ท่านเตรียมแล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผอ.นะครับก็จะได้ พร้อมด้วยท่านรองนายกฝ่ายการศึกษาท่านปรีชา กาญจนบัตรนะก็จะได้นำเสนอเป็นรูปธรรมขึ้นมาชัดเจนขึ้นก็คือตำนานของเอ็งกอความเป็นมาของเอ็งกอนะครับ108 คนมีชื่อหมดนะ ไอ้รบกวนบ้างพายุปูนบ้างนะครับแต่ตอนนี้เรียงตัวไม่ถูก